เกิดเหตุรถไฟพุ่งชนกระบะตัดหน้ากระชั้นชิด บริเวณจุดตัดถนนข้ามทางรถไฟสวนสาธารณกุดจิกนักดนตรีหนุ่มคนดังโคราชเสียชีวิตคาซากเมื่อเวลา 3:55 น.วันที่ 21 พฤศจิกายน พันตำรวจเอกอิฐบุญยฤทธิ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสูงเนินจังหวัดนครราชสีมารับแจ้งอุบัติเหตุรถไฟชนรถยนต์ บริเวณจุดตัดถนนข้ามทางรถไฟสวนสาธารณกุดจิกเขตเทศบาลตำบลทต.กุดจิกอำเภอสูงเนินจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบบริเวณป่าละเมาะห่างจากจุดเกิดเหตุกว่า 100 เมตรพบรถไฟขบวนรถเร็ว 141 กรุงเทพภิวัฒน์อุบลราชธานีชนรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตทะเบียนนครราชสีมาสภาพรถพังยับเยินไม่ต่างจากเศษเหล็กที่เบาะนั่งผู้ขับมีร่างชายไทยเสียชีวิตตามร่างกายมีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งทราบชื่อภายหลังคือนายชูเกียรติหรือโฮปอัดสูงเนินอายุ 43 ปีอาสาสมัครกู้ภัยสว่างแสงธรรมอำเภอสูงเนินต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดซากรถเพื่อนำร่างออกมาชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นก่อนจะเคลื่อนย้ายนำไปเก็บรักษาที่โรงพยาบาลสูงเนิน จากการสอบถามนายทรงกรดบุญชูอายุ 38 ปีพนักงานขับรถไฟระบุได้ปฏิบัติหน้าที่นำขบวนรถเร็วจำนวน 9 โบกี้ออกจากสถานีกรุงเทพภิวัฒน์ไปส่งผู้โดยสารที่ปลายทางจังหวัดอุบลราชธานี ขณะรถแล่นผ่านสถานีรถไฟกุดจิกด้วยความเร็วที่กำหนดเนื่องจากไม่ใช่จุดจอดรับส่งผู้โดยสารช่วงผ่านจุดตัดทางข้ามรถไฟที่เป็นเครื่องกั้นอัตโนมัติได้มีรถกระบะแล่นตัดหน้าระยะกระชั้นชิดจึงชักหวีดเตือนและห้ามล้อฉุกเฉินแต่สุดวิสัยที่จะหยุดได้ทันจึงพุ่งชนพร้อมลากครูดไปกับทางรถไฟจึงสามารถหยุดขบวนรถได้ ทั้งนี้นายชูเกียรติหรือโฮปผู้เสียชีวิตเป็นนักดนตรีฝีมือดี และเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในท้องถิ่นได้เดินทางมารับจ้างเล่นดนตรีในงานเลี้ยงสังสรรค์เขตทต.กุดจิกหลังงานเลิกได้เก็บอุปกรณ์เครื่องเล่นจากนั้นจึงขับรถเพียงลำพังมุ่งหน้ากลับบ้านพักสันนิษฐานด้วยว่าอาจเพราะเร่งรีบจึงไม่ได้ชะลอความเร็วขณะแล่นผ่านจุดตัดข้ามทางรถไฟทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว